High rebound, Boggioni passes it up, Kwete. Here comes Fernandez, and Kwete, a season ago, are now the two thousand eleven. Once again, this team a season ago just
Cause we be on the top floor.
missed the playoffs, dead last.
Oh, we feeling so high.
ช่วงที่ คนไทยมีความแตกแยกมีอะไรกันเนี่ยแต่ว่าวันนั้นเวลา สองชั่วโมง สองชั่วโมงกว่า ช้าง Thailand Slammers สามารถทำให้คนไทยที่มีความคิด ที่แตกต่างเนี่ยมารวมอยู่ในสนามเดียวกัน แล้วก็เชียร์ทีมไทยแล้วเราก็เราก็ชนะ เป็นช่วงเวลาที่ บาสเกตบอลเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมาก และมันก็เป็นจุดเปลี่ยนจุดหนึ่งที่ทำให้บาสเกตบอลไทยเนี่ยมีวันนี้ได้ นะครับ ก็คือ การที่ บริษัท ThaiBev ได้สนับสนุน สโมสร นะครับบาสเกตบอล ทีมช้าง Thailand Slammer
มันเป็นเหมือน ภาพ ที่ไม่คิดทุกคนทั้งประเทศไม่คิดว่ามันจะเป็นไปได้ในวันนั้น จากสายตาของนักกีฬาจากเดิมที่เข้าไปมีสัก สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองในสนามกลับกลายเป็นเกมหลังๆเนี่ย เต็ม ก็ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะ กีฬา มัน มันเป็นอาชีพแล้วจริงๆเหรอสำหรับบาสเกตบอลในวันนั้นยังรู้สึกขนลุกอยู่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันที่เจอกับฟิลิปปินส์ เอ่อเล่นรอบ regular season ที่เล่นที่บ้านวันนั้นก็เป็นวันที่เราพลิกล็อกแล้วก็กลับมาชนะได้ทำให้กระแสบาสเกตบอลตั้งแต่วันนั้นมาเนี่ยรวมถึงกองเชียร์อุลตร้าสแลมเมอร์เนี่ยทำให้บาสเกตบอลเนี่ยเป็นอะไรที่ติดตาตึงใจและเป็นที่เฝ้าติดตามของคนทั้งประเทศ
เราเป็นแชมป์มา สอง ปีแล้วนะครับ ก็คงต้องรักษาแชมป์ตรงนี้ไว้ แต่ว่าเราทางด้านสังคมเราก็จะมี อะคาเดมี่สอนเด็กๆ เพื่อ เพื่อส่วนหนึ่งเป็นเลิศ ส่วนหนึ่งเพื่อสังคมด้วย เป็นภารกิจของสโมสรที่ได้ร่วม ตกลงแล้วก็ ทำ สัญญาไว้กับทาง ThaiBev ต้องขอขอบคุณนะครับ นะครับ โดย หนึ่งร้อย plus นะครับ ตั้งแต่ติด แบรนด์นี้มา แชมป์ตลอดเลยครับ